ของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน เป็นของจริงอย่างเดียวกันแล้วถามกันหาอะไร นี่เรียกว่า ธรรมมันเลิศเลอ มีอยู่ในวงพุทธศาสนาของเราเท่านั้นนะ ไม่มีใครสามารถอาจเรื่องที่จะสอนวิถีทางเดินก้าวเข้าไปสู่วิมุตติหลุดพ้นได้เหมือนพุทธศาสนาของเรา นี่จึงเรียกว่าเป็นศาสนาเอก ตรัสรู้ขึ้นมา เป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วสอนสัตว์โลกให้สิ้นกิเลสไปตามๆกันได้ เช่นพระสาวกอรหันต์มีจำนวนมากมายล้วนแล้วแต่ตามเสด็จ ตามร่องรอยที่พระเจ้าทรงบำเพ็ญมาและสั่งสอนสัตว์โลก ให้รู้ตามเห็นตาม ก้าวไปตามนั้นรู้เห็นไปตามนั้นจึงเป็นศาสนาที่เลิศเลอที่สุดแล้ว ในชีวิตของชาวพุทธเรานับว่าเป็นผู้มีวาสนา